วันเต่าโลก ยี่สิบสาม พฤษภาคมของทุกปี หลายคนเนี่ยอาจจะนึกว่าก็แค่วันธรรมดาของสัตว์ตัวหนึ่งที่เดินช้าๆต้วมเตี้ยม แต่จริงๆแล้วครับวันเต่าโลกเนี่ยเป็นเหมือนเสียงเตือนเบาๆจากธรรมชาติว่าเต่าหลากหลายสายพันธุ์ทั่วโลกกำลังหายไปอย่างเงียบๆและเร็วเกินกว่าที่เราจะรู้ตัวก็เป็นได้ครับ เต่านะครับเป็นสัตว์โบราณเลยครับที่อยู่มาก่อนมนุษย์ซะอีกนะครับนานกว่าหลายร้อยล้านปีอีกครับแต่กลับต้องมาสูญพันธุ์เพราะพฤติกรรมของเราเองครับเช่นการปล่อยขยะลงทะเลทำให้เต่าเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารครับจับเต่าเนี่ยมาเลี้ยงทั้งที่บางชนิดไม่ควรถูกขังไว้ในอ่างนำกระดองเต่าไปทำของประดับหรือแม้กระทั่งปล่อยเต่าทำบุญแบบผิดวิธีครับ และหนึ่งในเรื่องนะครับที่คนเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากที่สุดเนี่ยคือการปล่อยเต่าทำบุญครับคนจำนวนไม่น้อยครับซื้อเต่าจากตลาดแล้วนำไปปล่อยครับแต่รู้ไหมครับว่าเต่าเนี่ยไม่ได้อยู่ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับปล่อยผิดที่เท่ากับจากบุญกลายเป็นบาปทันทีเลยนะครับเต่าเนี่ยมีทั้งหมดสามชนิดนะครับเดี๋ยวมาสอนวิธีแยกกันง่ายๆจะได้ไม่เข้าใจผิดกันดีกว่าครับหนึ่งครับเต่าบกขาเป็นลักษณะหนามีเกล็ดแข็งๆคล้ายเท้าช้างนิ้วเท้าสั้นไม่มีพังผืดไม่ควรอยู่ในน้ำลึกแถมกระดองนะครับก็หนักอีกด้วยว่ายน้ำก็ไม่เก่งครับถ้าปล่อยลงไปก็จมแน่นอนนะสองครับเต่าน้ำจืดขามีผังผืดระหว่างนิ้วว่ายน้ำได้ดีตัวไม่ใหญ่มากครับกระดองหม่นๆเหมาะกับการปล่อยบ่อน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำจืดนั่นเองสามครับเต่าทะเลขาหน้าเนี่ยแบนเรียวยาวเหมือนใบพายครับตัวใหญ่ตัวโตเต็มที่เนี่ยจะหนักเป็นร้อยกิโลได้เลยนะครับพบได้เฉพาะในทะเลเท่านั้นห้ามเลี้ยงห้ามปล่อยในน้ำจืดโดยเด็ดขาดครับ ซึ่งในประเทศไทยของเรานะครับมีเต่าทะเลทั้งหมดห้าชนิดครับได้แก่เต่าตะหนุเต่ากะเต่าย่าเต่าหัวค้อนและเต่ามะเฟืองครับทั้งหมดนี้นะครับจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและใกล้สูญพันธุ์ครับห้ามครอบครองห้ามซื้อขายและห้ามปล่อยเองโดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญเด็ดขาดครับการช่วยเหลือเต่าให้ปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่แค่การปล่อยนะครับแต่คือการเข้าใจธรรมชาติของเต่าให้มากพอถ้าเจอเต่าในป่านะครับไม่ต้องอุ้มไม่ต้องช่วยถ้าอยากช่วยก็พลิกเฉยๆครับถ้าอยากปล่อยเต่านะครับทำกับศูนย์อนุรักษ์ที่เชื่อถือได้อย่าซื้อเต่ามาจากตลาดเพียงเพราะอยากทำบุญนะครับเพราะความหวังดีที่ผิดที่ผิดทางเนี่ยอาจจบลงด้วยชีวิตของสัตว์ตัวหนึ่งได้เลยนะครับ เต่านะครับอาจจะเดินช้าก็จริงครับแต่น้องเนี่ยรู้ว่าทิศทางไหนคือธรรมชาติของมันส่วนเรานะครับในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันขนาดนี้ยังมีเวลาอยู่ไหมครับที่จะหยุดดูเต่าแล้วเข้าใจว่าทุกชีวิตต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกทางธรรมชาตินะครับไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเสมอไปขอแค่เราเนี่ยเห็นคุณค่าก่อนที่มันจะสายไปจะไม่มีวันให้รักษาอีกต่อไปครับช่วยกันอนุรักษ์เต่าทุกตัวบนโลกนี้กันด้วยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย